สวัสดีค่ะ อยู่กับ Satangziie นะคะกับเกม The Sims 4 จ้า โอเคค่ะ วันนี้ค่ะมีสิ่งที่ท้าทายสำหรับตังมากเลยก็คือการสร้างซิมโดยที่ไม่มีของเสริมนั่นเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากลองบ้างนะคะ เพราะว่ายังไงวะ ก็คือตอนแรกที่ได้ The Sims 4 มาเลยนั่นก็คือโหลด mod ลูกลูกเดียวค่ะ โหลดเสร็จโหลดก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเกมไปดูนะคะ ครั้งแรกเลยอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับตังบ้างนะคะการที่ไม่มี mod อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลย ก็ตังได้เอาของเสริมพวกเสื้อผ้าหน้าผมตรงนี้ออกหมดแล้วนะคะตอนนี้ นั่นนะฮะ โอเค ก็แบบถือเป็นการท้าทายสำหรับตังมากเลยนะคะ การที่ไม่มีของเสริมอะไรอย่างนี้ จะพูดซ้ำทำไมวะ <laughs> ก็มาเริ่มเลยดีกว่าค่ะสำหรับการสร้างซิมครั้งนี้นะคะ แต่ว่ามอดพื้นหลังนี่ก็จะไม่เอาออกนะคะ ก็มันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง ก็เว้นไว้สักอันเนอะไอ้กูให้มันดูดีซะบ้างเนอะอะไรเนาะ <laughs> อันนี้นะคะเราก็มาเปลือยเปล่า เปลือยตัว เปลือยร่างกายนะคะ ให้หมด โอ้ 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 skin โอ้ my god skin กู ใจเย็นก่อน แล้วก็ปรับโครงหน้ากันเลยนะคะ step ที่ดีก็คือการทำให้หน้าเรียวหน้าเล็กนะคะ โอ้ หน้ามึงสู้ไปปะเนี่ย สงสัยไม่ได้นอนนะคะ ดึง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 เฮ้ย ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ ไปได้สวยนะคะ ตอนนี้ อื้อหือ แต่ไม่ แต่ไม่มี skin เปลี่ยนโลกนี้รู้สึกเหงาเงาไปหน่อยนะ ซิมของเราอะไรอย่างงี้ <laughs> รู้สึกดูดีขึ้นมาเลยทันทีนะ ต่อไปก็ไปแต่งหน้านะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ยังดีนะคะที่มีแบบของเสริมจากภาคเสริมไม้แบบให้กำลังใจกันอยู่นะคะ ของมีน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ <laughs> โอ้ The Sims มันก็ยังมีของดีอยู่นี่หว่า เออ โอ้ my gosh <laughs> ก็ได้แล้วได้แล้วแหละ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ต่อไปก็มาที่แก้ม มีอันเดียวเองนะคะ โอ้ my god ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะ ก็มันก็สวยใช้ได้นี่ เออ <laughs> ก็ไม่เลวร้ายอะไร แต่ว่าถ้า ถ้ามีก็จะดีกว่าอะไรอย่างนี้ <laughs> เอาวันนี้เลยค่ะ สวยมาก น่ารักเลยอ่ะ ปรับให้มันดูเล็กๆอวบอิ่มหน่อยนะคะ อืม หน้าเล็กสเปคพี่ Oh she's so cute จริงเหรอ <laughs> ต่อไปมาที่ผมค่ะ อ๋อหนอใช้ได้ทรงนี้อ๋อทรงนี้ก็ใช้ได้แล้วก็แจ่มแมวนะคะเอาทรงไหนดีทรงนี้แหละน่ารักหน้าม้าบองแบลแบลแบลนะคะต่อไปเป็นการเลือกเสื้อผ้านะคะ ไม่มีหอยอะไรเลยนะคะก็กว่าจะได้นะคะเลือกประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะสำหรับเสื้อนะคะ <laughs> ก็เป็นเสื้อเชิ้ตเอ้ยเสื้ออะไรวะเสื้อแจ็คเก็ตปะธรรมดาแล้วก็ข้างในมีเสื้อกล้ามสีดำนะคะกลายเป็นสาวออฟฟิศกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ดิฉันทำงานที่ออฟฟิศนะคะเป็นตำแหน่งเลขานะคะก็ไม่ใช่เลยบ้าเออดึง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 ใช้ได้เลยทีเดียวแชะแชะไปก่อนก็ขอ save ไว้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพอเลิกเกมปุ๊บก็จะรีบไปเอา mod เข้ามาแล้วก็จะเอามาลองใส่ skin ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะสวยไหมคะสวยไหมคะแฮ่ดึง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 ก็ลองอีกชุดหนึ่งค่ะเป็นชุดที่ตังชอบมากเลยชุดนี้มันมีคู่มันเป็นเซ็ตกับกางเกงแล้วนะคะกางเกงไหนวะแล้วก็ใส่คู่กับไอ้นี้นะคะโอ้น่ารักอ่ะ
Wow.
มาลองผู้ชายกันอีกตัวดูปะเออเฮ้ยมึงอย่าอ้วนดิเป็นผู้ชายในคลังของ Satangziie ต้องหล่อทุกคนนะคะ <laughs> ไอ้เหี้ยคิ้วเหมือนสะพานโค้งอ่ะเออไม่ใช่ละ <laughs> กว่าจะปรับมาจนถึงวันนี้นะ ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะ เวอร์เวอร์ไป <laughs> แล้วก็เลือกผมมานะ ผม อืม เออ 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 อืม อืม โอ้ โอ้ อืม อ๋อ อู้ อ่า ก็ไม่เลวร้ายเท่าไหร่นะเว้ย คือแบบ ใช้ได้อ่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ตอนนี้ อ๋อ ขอบตาดำแบบเกาหลีนะคะ มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ ดำไป ไม่เลวค่ะ not bad ก็ยังมีแบบของดีให้กระชุ่มกระชวยกันอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซิมผู้ชายนะที่ไม่มีของเสริมอะไรเลยนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอด very good um and it's a very good มากเลย สำหรับทุกคนนะคะที่มีมอดแล้วก็ของเสริมนะคะ มันจะทำให้แบบชีวิตเราเบิกบานขึ้นมากเลยแบบ อ้าว อะไรอย่างเงี้ย ฟินเวอร์ อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อืม เป็นซิมผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะ สองตัวนี้ โอเคค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ตังด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปของตังด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเล่น The Sims นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย